ดูดวงรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 18 กันยายน ถึง 24 กันยายน 2566 ราศีธนู ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ความใส่ใจที่ท่านมีให้กับคนอื่นมากขึ้น จะเป็นผลดีกับท่านในการได้ใจจากบุคคลต่างๆ ที่ท่านได้พบเจอในช่วงนี้ ซึ่งพร้อมจะอยู่ฝ่ายท่านในสิ่งที่ท่านจะทำในอนาคต การเงินต้องใช้การสื่อสารที่หลากหลายวิธี เพื่อเข้าถึงแหล่งเงิน ซึ่งจะส่งผลดีในวันหน้าที่จะช่วยให้ท่านมีรายได้เข้ามามากกว่าเดิม งานได้รับมอบหมายงานสำคัญ ต้องทุ่มเทให้เต็มที่ ไม่มีอะไรจะมาขวางความสำเร็จและความก้าวหน้าของท่านได้ ความรัก การให้โอกาสซึ่งกันและกันให้มากขึ้น จะเป็นการเปิดรับสิ่งดีๆ ที่จะมาหลอมรวมความเป็นหนึ่งเดียวของกันและกันได้อย่างดี สุขภาพ อาการวิงเวียนศีรษะอย่างกระทันหัน เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ถ้ามีเงื่อนไข และจะส่งผลที่เป็นอันตรายได้มากหากอยู่ระหว่างการขับขี่ยานพาหนะ